แม่หนูว่าน่าจะมาจากขอย่าหนูดูทรงละ
ใช่
บ่นอะไรใจรัก
ไซเบอร์ค่ะระวังไซเบอร์ค่ะ
หัวแดง
หนูยืนนิ่งๆแล้วค่ะ
หัวแดง
ขา หนูว่าหนูยืนนิ่งๆแล้วนะ
หัวสตรอเบอรี่ปูเรียกเลย
แยมโลถามบอกทำไมเสียงหวานเชียว
หมายถึงอะไร
แก๊งเนี่ยแหละครับคือแก๊งชาวบ้านที่ดูอยู่ข้างๆเราอะ แล้วก็ตามกับที่เราที่โรงพยาบาลเขาก็อยู่บนหลังคา
เจ๊จำได้ที่นั่งคามาโชใช่ไหมนั่นคือของเบ้งนี่
ใช่อันนี้แหละคือแก๊งชาวบ้านที่ยืนตรงที่เขายืนอยู่ก็คือที่ยืนของพวกสุดเตี๋ยวเหมือนกัน
อ๋อ
น่าจะเป็นคนที่
เบ้งเขาอยู่ในแฟนของสูตรเตี๋ยว
แหละ
แล้วถ้าอย่างนี้
แต่ไม่ได้เข้า
เขาจะตีกันเขาก็ต้องหลบนักข่าวอะดิ แต่ว่าคือจะบอกว่าให้ตำรวจไม่เอาหลักฐานของนักข่าวไปไอ้นี่มันก็ไม่ได้อยู่ดีป่ะ
ตำรวจไม่ได้ใช้หลักฐานนักข่าวอยู่แล้วนี่มะ
เขาใช้รูปของตำรวจที่เขาส่งกันเอง
เพราะที่วันที่ตะกี้เขาเข้าช้าก็หนึ่งคือเขาเก็บหลักฐานจากการที่เขาตีกันโดยถ่ายรูป แล้วก็เอามาเช็คว่าใครมีอาวุธโดนคดีแดงคดีทั่วไป ที่ในลูกกรง
แต่ผมไม่ค่อยชอบเรื่องนี้ของตำรวจนะพี่อย่างเพราะว่ากว่าเขาจะทำสำนวนเนี่ยเขาต้องเปิดรูปหลักฐานดูก่อนแล้วค่อยจับว่าเขาติดข้อหาว่ามีอาวุธไหมอีกมันเลยนานมันเลยกว่าจะตีกันอีกรอบนึงมันนานมาก
ก็
นอกจากว่าเราต้องคุยกับ
ก็เราอ่ะไม่ได้อย่าลืมว่าเราไม่ได้สนับสนุนในการตีกันขนาดนั้นแต่ว่าถ้าทะเลาะกันแล้วมันจะเป็นจะต้องตีก็ตี เข้าใจไหม
ต้องรับผลลัพธ์ตรงนั้นให้ได้ด้วยค่าเรื่องค่าปรับ
ขอแทรกนิดนึงครับย่าครับมีคนลงทวิตว่าปู่จีบสาวครับ
อุ้ย
อันนี้คือสิ่งที่อยากแทรก
มีเหตุผลผบ.จิบเด็กอีกแล้วนี่เป็นไง
พี่วิกวันเนี้ยนักข่าวมาถามรักว่าวันนี้มีสกู๊ปอะไรอยากให้ทำข่าวอีกไหมครับ
อายุไงอายุอยากได้น้องเพิ่มเหมือนกันไหมเหรอ
พี่ยูไม่อยู่แล้วอ่ะลุงเนไหมลุงเนอยากหลาน ป้าอุ้มหนุนหน่อยสิ เหมือนกำลังจะโดนตียังไงก็ไม่รู้เลยอ่ะป้า
ไม่อุ้ม เนี่ย7 นาทีเอาตัวรอดให้ได้ใจรัก
ไม่งั้นป้าจะโดนพ่วงไปด้วย
หนูตมอเลยอ่ะทั้งนั้นอ่ะ
ผมว่าผมสื่อสารไม่ดีอ่ะผมไม่น่าเป็นคนรับเรื่องเลยเรื่องนักข่าวเหมือนมีเรื่องเยอะกว่านี้แต่ผมพูดได้แค่นี้
ก็เดี๋ยวให้เขามาคุยใหม่ไหมหรือยังไง ไม่เป็นไร
คือเอาง่ายๆนะ
เอาแค่คร่าวๆที่แกจำได้มาอ่ะ
เรื่องที่เขามาบอกก็คือเขามาสื่อผ่านเราเพื่อที่ให้เราเนี่ยไปบอกผ่านแก๊งทุกแก๊งว่า เขาเนี่ยทำงานเขา
ไม่ได้มีเจตนาที่อยากจะเอา
ทำงาน
รูปที่เขาถ่ายมาใช้เป็นหลักฐาน
ใช่เขาลงข่าวตามความเป็นจริงเขาคือนักข่าวอ่ะก็ต้องเข้าใจแล้วก็ข่าวที่เขาลงอ่ะเขาไม่เคยเอามาจากพวกสเก็ตข่าวใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยเขาเจอกับสถานการณ์นั้นจริงๆเขาถึงยกกล้องขึ้นมาแล้วถ่ายเอาลงเน็ตไม่ได้แบบไปเอามาจากที่อื่นอะไรทำนองนี้
เขาบอกว่าเขาถ่ายจากสายตาของเขาอย่างเดียวเท่านั้น
ใช่
อ๋อมัน
YouTube เข้าใจค่ะยูทงเป็นยังไงครับ
ขออนุญาตไขนิดนึงครับญาติทวิตว่าผบ.จีบสาวเหรอคะ โดนแล้วล่ะ
มีแม่เด็กต้องมันตัว
เช็ค
ร่างกาย
ครับ
หลังเข้า
เอาละ
เฮ้ย
ฮะ
อุ้ย
ฮะ
อุ้ยเขาอยู่แถวนี้ค่ะเขาเป็นวิญญาณค่ะ
เขารู้เลยว่าเรานินทาเขาอยู่อะ
เสียงผบ.มาจากไหนอ่ะ
Where are you
เมื่อกี้ไม่น่าเสียงไม่น่าใช่เสียงผบ.
แม่หนูว่าน่าจะมาจากขอยาหนูดูทรงละ
ใช่
บ่นอะไรใจรัก
ไซเบอร์ค่ะระวังไซเบอร์ค่ะ
หัวแดง
หนูยืนนิ่งๆแล้วค่ะ
หัวแดง
ค่ะ หนูว่าหนูยืนนิ่งๆแล้วนะ
หัวสตรอเบอรี่ปูเรียกเลย
แยมโรถามบอกทำไมเสียงหวานเชียว
ค่ะ ไม่เสียงพี่อะหวานมากเลยอะตอนนี้
เออพี่ไม่ไหวแล้ว
เอ้ยแต่
เอวลอยดีจังเลยอะ
เฮ้ย
พี่นี่ตัว
เอาอ่ะ
MC อะไรนะ MGOC แจ้งใบยำโรได้เลยไปแจ้งใบยำโรเลย
สองบุคลิกครับ
ยำโรไม่อยู่ยังเข้าห้องน้ำแน่เลย
ไปแล้ว5 เดือนแบนไปเลย
ไม่ใช่ครับอันนี้
แน่เลย พี่แยม
บุคคลสองบุคลิกครับ
ต้องแจ้งว่าประกาศใบเหลืองผู้เล่นแยมโลกรณี
แยมโลเอสโกบากรณี
ให้ผู้เล่นอื่น
เบาได้เบาเบาได้
ตัวละครแทนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม
สู่ล่างแล้วค่ะล่างแล้วค่ะ
เบาได้เบา ทุกคนค่ะขอตัวก่อนนะคะ
ย่าบ๊ายบายครับ
พี่จู
สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ
เจอกันค่ะพี่แยม
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะพี่แยม
ต่อเลขต้องสามขอออกก่อนนะคะ
อุ้ย
โอ้โห
นี่คือบอก
มีย้ำ
เฉย
ขิงว่ะ
มีย้ำ
ย่าจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บตอนสั่งขอไปก่อนนะคะฝันดีค่ะ
ครับฝันดี
บ๊ายบายค่ะพี่แยม
สวัสดีครับ
ฝันดีค่ะ
อุ้ยเดทเล่นตัวเดียวอ่ะ
เดทพี่วิกแล้วก็สภาทุกคนอจะขอลาพักครับ
ไม่เรียกเลขเหรอครับพี่เลข
ขอลาพัก
เจอกันค่ะ
กี่วันฮะ
ได้ครับ
เบื้องต้นน่าจะประมาณ5 วันครับซึ่งวันที่25ก็คือ21ถึง25ไปต่างจังหวัดครับแล้วก็วันที่25กลับมาฉีดวัคซีนก็ไม่รู้จะมีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่าอีก
กลับมามีแฟนเลยค่ะ
ที่ผ่านแล้วใครจะ
ไม่มีค่ะไม่มี
ฉีดอะไรอ่ะ
ใครจะปกป้องหนูจากการโดนกระทืบปะเนี่ย
ตาซินิกาครับ
เรียบร้อยบอกเลย
มีอาการ
แน่นอน 100% มีอาการ
ปวดหัวตัวหัวเป็นไข้กระสับกระส่ายไม่สบายแต่พิการอาหารไม่ย่อย
ไม่อนุญาตครับ
ผมเลข2
ไม่อนุญาตครับ
ขออนุญาตลาเหมือนกันครับพรุ่งนี้ฉีดวัคซีนครับ เข็มที่2ครับ AC เหมือนกันครับ
โอ้โห
น่าจะได้ปีหน้าครับโมเดอร์นาจองไปนานมากเลยยังไม่ได้เลยตอนนี้นะครับ
ก็นานเหมือน
เจก็ฉีดนะ
เราบินไปอเมริกากันไหมครับไปฉีดไฟเยอร์กัน
พิษสุนัขบ้า
อุ้ยฮะจริง
ไฟเยอร์คืออะไรดู
ไฟเซอร์
สู้ไม่สู้ด่ามใจใจมันร้อนแรงด่างเอาไฟตามไม่สู้ก็คงไม่ตายตามไม่สู้ก็คงไม่หายใช่ครับแบบนี้เลย
อ้าวก็เลยบอกทุกคน
เจมีไฟล้านเอาไหม
พี่ต้ามาเหรออุ้ย
ที่รักไม่ต้องคิดถึงเขานะเดี๋ยวเขาจะส่งผ่านความคิดถึงผ่านอากาศสายลมและแสงแดดมาให้
ที่รัก
ตีชิงกันแล้วค่ะไปค่ะ
เจ๊
จริง
ให้ความคิดถึงมาทำงาน
มันทำงานอยู่ทุกวันอยู่แล้วค่ะที่รัก
ความคิดถึงมันฆ่าคนได้จริงๆให้ตาย
มีอะไรจะบอกว่าพี่กู๊ดมาแหละเขาส่งข้อความมา
เห็นละเมื่อกี้แกโทรมาละ
หรือว่าอีกสักพักนึงลุงกู๊ดน่าจะเดินหอยทากเข้ามาทางประตูเดิมครับ
ไม่ใช่อ่ะแกอยู่ไกลไปหอยทากไม่ทัน